อยากได้คลิป TikTok ที่ไม่ติดลายน้ำทำยังไงดีคะเจ้าแม่ไอทีวันนี้มีวิธีมาฝากนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ
ให้เราเข้ามาที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์ว่า SnapTik นะคะ SnapTik แล้วกดลิงก์แรกได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนำลิงก์ที่ต้องการดาวน์โหลดมาวางนะคะ โดยเข้าไปที่ TikTok นะคะ สมมติว่าจะใช้คลิปนี้นะคะ เลือกจุดสามจุดตรงนี้ค่ะ กดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็มาที่ Google เมื่อสักครู่ค่ะ วางลิงก์ค่ะ อนุญาตค่ะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ กดตัวแรกนี้นะคะ ดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ะ เรามาเช็คที่ตัวคลิปวิดีโอนะคะ นี่มาแล้วนะคะ เรียบร้อย แบบไม่มีลายน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เช็คดูค่ะ
ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายและทำได้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเจ้าแม่ไอทีบ้างนะคะ